เธอจะให้ลูกฉันอะกินวิปครีมไม่ได้นะ
ลองสักหนึ่งดื่มสิลูก
นี่จักกี้ไม่ได้นะน้องจะกินน้ำโค้กไม่ได้ คนหนึ่งอะต้องดูไทยรัฐอีกคนหนึ่งต้องดูชาเลตไปดูลูกฉันเดี๋ยวนี้ไอ้
ฉันน่ะมีแผนที่จะแก้เผ็ดนางชิคกี้พายแล้วล่ะ
ไปเลยลูกหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ นี่ไทดัสเดี๋ยวแม่ไปดูชาเลตก่อนนะโอ้โอ้จักกี้ว้าวเธออยู่ในห้องน้ำเหรออุ้ยฉันนึกว่าฉันน่ะอยู่บ้านคนเดียว
ก็อยู่บ้านสิฉันไปไหนล่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันน่ะฝากเธอดูไทดัสหน่อยนะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปดูชาเลตมันหน่อยอะ
แป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันมีธุระต่อ
โอเคงั้นอ่ะ
ไม่เล่นแล้วล่ะ
ฉันฝากหน่อยนะ
จ้า ไทดัสมาเล่นแล้วมาเล่นเกมกัน
โอ๊ยทำอะไรกันนะ
อ๋อยก็เลี้ยงหลานสิทำอะไรล่ะวันๆน่ะไม่ได้ทำอะไรหรอกฉันเนี่ยขี้เกียจขี้เกียจวันหยุดก็ไม่ได้หยุด อ๋อต้องมาดูหลานเนี่ยเธอมาช่วยฉันเลี้ยงหลานเลยมันนั่งอะไรตรงนั้นล่ะ
โอ๊ยได้
ฮะ
ไหน หนูดูอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ย
ชอบดูตัวเอง
ใช่ อะไร
โอ้
อะไรอ่ะ อะไรนะแมงกระชอน
แม่ฉันแม่ฉันอย่างนี้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ เอาหรอใช่แหละ
ใช่
เก่งมากไป ไทดัส ไทดัสเราอะแม่ไม่อยู่อะเราอะ ไปทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าไหม
ไปไหม
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไปแล้วอยากดูหนอ
เออ
ไปงั้นอะไปเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไปลูกไป
หนักมากเลยนะ
มันนั่งกินข้าวกินขนมกินน้ำอร่อยอร่อย
โอ๊ย เนี่ยวันนี้อยากกินอะไรอ่ะจะให้กินหมดเลย
นั่งดีๆนะ
เริ่มจากการเพิ่มน้ำหนักเลยอ่ะ นี่วิปปูริงหมูครีมเช็ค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 ให้เราดูนะ
มา
นะโอเคมานะอาปากอาปากอา
อ่ะนี่แจ็คกี้เธอจะให้ลูกฉันอะกินวิปครีมไม่ได้นะน้องอะไม่สบายอายแค่อะ
อ้าววิปครีมแล้วมาเกี่ยวอะไรกับการไอล่ะเธอ
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ งั้นกินเองก็ได้
งั้นอะไปเอาอันอื่นมาไป
วิปครีมไม่ได้กินโค้กอะ
น้ำอัสลม
อัดล ฟังเสียง
โอ้ย
ฟองขึ้นนะอ๋อ
ลองสักหนึ่งดื่มสิลูก
นี่จักกี้ไม่ได้นะน้องจะกินน้ำโค้กไม่ได้
เอ้า ทำไมอ่ะก็นี่ก็ไม่มีน้ำตาลนะ
มันไม่มีน้ำตาลแต่มันใช้น้ำตาลเทียมอ่ะเด็กเขาไม่ให้กินฉันสั่งห้าม
ดื่มไปเลยดื่ม อะไรก็กินไม่ได้เอาไม่เป็นไรนะลูกนะขนมเธอไปเอาขนมมาซิหลานน่าจะหิวนะไป
โอเค
ดูสินี่เป็นเค้ก
เค้กอร่อยอร่อย
สตรอเบอรี่นะ ว้าว
สตรอเบอรี่กินเลยอ้ำ
อ่ะกินเอง
กินเอง
อ่ะจัดการสิลูกอ่ะ
มา
ดี
นี่แจ็คกี้
โอ้
ลูกฉันอะกินไม่ได้นะห้ามให้น้องอะกินหวานน้องอายอยู่นะ
แต่ ไทดัสยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
นี่คุณนายเก็บเลยนะนี่มานี่หน่อย นี่ฉันบอกเธอแล้วว่าเธออย่าเอาแบบนั้นนี่ฉันให้เธอดูแลลูกฉันอะอย่าให้ลูกฉันอะต้องไม่สบายแล้วก็ต้องไม่เหนื่อยต้องไม่เหงื่อออกต้องไม่อะไรสักอย่างเธออาจจะต้องเอาแต่สิ่งดีๆให้ลูกฉันสิ
โอ้ยนี่บ้านหรือโรงเรียนดัดสันดานเนี่ยเธอโอ้ยอย่ากดมันเยอะมันแย่ขนาดนี้เด็กกำลังเจริญเติบโตนะต้องให้เรียนรู้สิ โอเคเข้าใจละไปเถอะไปไหนก็ไปไป อ๋อ
ติวติวติว
นี่
โอ้ย
หมุน
นี่แจ็คกี้คุณนาย ดีมากแล้วเล่นกับลูกให้ฉันน่ะแบบนี้อ่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้ฉันน่ะจะไปทำเล็บหน่อย งั้นอ่ะฝากลูกฉันหน่อยดิ
เธอจะฝากลูกอีกคนนึงกับฉัน
เธอพวกเธออยู่ทั้งสองคนน่ะจะฝากอีกคนนึงมันจะเป็นอะไรล่ะ มา โอ้ครับครับโอ้
มา
โอ้โหไทดัสแม่ไม่ว่างนะเล่นกับป้าแจ็คกี้นะโอเคใช่ใช่งั้นฉันไปละ นี่เธอทำให้หน่อยสิเนี่ย
นี่ฉันว่าเธออ่ะเอาชาเลตอ่ะไปนอนข้างบนก่อนดีกว่า
โอ
เดี๋ยวฉันดูไทดัสก่อน
เค โอเค
เฮ้ย นี่ไทดัสแม่เธอเนี่ยจะไม่เลี้ยงเธอเลยเหรอให้พวกฉันเนี่ยเลี้ยงก็ฉันเนี่ยจะเป็นแม่เธออีกคนเลยนะ ใช่ไหม เธอโตมาเธอก็คงจะคิดว่าฉันเนี่ยเป็นแม่ของเธอใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เหรอ โอ้ เบื่อไหมลูก ไทดัสไปเล่นไรเดอร์ไหม ไปเลยนะเด้อเด้อ เด้อเด้อโอเคเด้อเด้อเก่งมากไปเราไปเล่นกับไรเดอร์กับไรเดอร์กันดีกว่านะ
ลงมา1 2 3เย้1 2 3ไปเลยว้าว
มาเลย
ไปเลยเย้
อะไรลูกอะไร โอ้โห
โอ้อยากดูนก
นก
อ๋อโอเค
เอาไปหานก
อ๋องั้นไปงั้นไปดูนกก่อนโอ้
ไปดูนก
ไปแล้วจ้า ไหนนก โอ้ อ๋ออันนี้เหรอไหนดูสิมันคืออะไรอ่ะ โอ้แม่ไก่ลูกไม่ใช่นกไก่พูดสิ ไก่พูดสิ
นี่คุณนาย
เออ
ไปเอาหลานเข้าบ้านเถอะดูสิ
ลูกไป
ร้อนเหงื่อแตกหมดแล้ว
เออไปบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายตัวเล็กก่อนบ๊ายบาย
บาย เออ
เก่งไปลูกไป
โอ้ยอากาศวันนี้มันร้อนจังเลยอ่ะ
ไป
เอาให้มันต่ำสุดๆ โอ้ยเย็นจับโอ้ยเธอดาเป็นไงบ้างลูก
เขายังชั่วหน่อยนะลูกเนาะ โอ้ย
นี่ไม่พอหรอกฉันมันต้องเปิดพัดลมอีกเดี๋ยวหลานน่ะ ได้ร้อนเรารุ่มเราร้อนรุ่ม ยากเนี้ย
โอ้ย
ฉันน่ะขอนอนแผ่นี้ก่อนนะไม่ไหวละ
เย็นสบาย
โอ้ย
โอ้ยเย็นสบายสบาย อากาศข้างนอกเนี่ยทำไมมันร้อนอ่ะ เห็นไหม ทำไมมันหนาวแบบนี้ข้างในอ่ะ เปิดแอร์ทั้งสองตัว พัดลมอีก 16 องศา เฮ้ยนี่เปิดแอร์เย็นขนาดเนี้ยลูกฉันจะไม่สบายนะ16 องศาแถมยังเปิดพัดลมอี แล้วค่าฟงค่าไฟฉันล่ะเฮ้ย
โอ้ยนี่ก็พวกฉันอะพาไทดัสออกไปเล่นข้างนอกมา
ฮะ เธอพาไทดัสออกไปเล่นข้างนอกพวกเธอทำได้ไงอะ
เธอก็ในบ้านมันเบื่อไทดัสก็เบื่ออยากไปเล่นข้างนอกดูนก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 ให้ฉันทำยังไงล่ะ
ใช่
และอีกอย่างนะตอนฉันไปเนี่ยแดดก็ร้อนมากเลยด้วยไม่มีฝนสักเม็ดเลยไม่ต้องห่วงหรอก
แดดร้อนนี่เธอพาลูกฉันไปตากแดดได้ยังไงล่ะ แล้วชาเลตฉันหายไปไหนล่ะพ่อ ชาเลตหายไปไหน
ก็นอนอยู่ข้างบนไง
แล้วมันอยู่กับใครล่ะนี่คุณนายเธอเอาลูกฉันไว้กับใคร
ก็อยู่คนเดียวอะสิเด็กก็นอนอยู่คนเดียวฉันก็ไปดูไทยรัฐเนี่ย
ใช่ โอ้ใช่ใช่เนี่ยลูกไปแล้วฮะ คนเดียว นี่คุณนายไปดูลูกฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แจ็คกี้ก็ได้ คนหนึ่งอะต้องดูไทยรัฐอีกคนหนึ่งต้องดูชาเลตฉันน่ะเหนื่อยฉันน่ะจะไป relax ก่อนไปดูลูกฉันเดี๋ยวนี้ไอ้ มันจะได้ไม่เปลืองค่าไฟฉันไง
เอ้าแล้วดึงมาพัดลมออกทำไมอะ
อะไรเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย เฮ้ยรถ
นี่เธอฉันว่านางอะบ้าอำนาจไปทุกวันแล้วนะ
ใช่ อันนู้นก็ไม่ได้ทำอันนี้ก็ไม่ได้ อะไรหัวเราะแบบนี้ แต่ด้านมา หัวเราะแบบนี้
ฉันน่ะมีแผนที่จะแก้เผ็ดนางชิคกี้พายแล้วล่ะ รับรองว่านางอ่ะจะต้องได้เห็นดีกับฉันแน่ใช่ไหมไทดัส
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ดัก ดีดี เห็นไหมดีฉันน่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันนะ
ได้ โอ้โห
เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งเขย่านะลูกนะ
ลูกห้ามเขย่าห้ามเขย่า
วันนี้ไทดัสมันจะเป็นวันที่พวกเราสามคนเนี่ยมีความสุขที่สุดใช่ไหม
มาแล้ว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 
มาแล้วได้แล้ว
ว้าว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 
ไทดัส เราอะขนขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่า
วันนี้อะแดดเย็นเย็นแบบนี้ Chickypie อะขออาบแดดหน่อย อะ โอ๊ย สบายสบาย
เนี่ย Chickypie อะอยู่ตรงนี้ไง มา
มายืน
ได้เวลาละที่เราอะจะต้อง
อุปกรณ์พร้อม
เอา เนี่ยโยนลงไปเลยใช่ไหม
โยนเลยไหม
โยนมันโยน
อะไรอ่ะ
หลบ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 
ก็ไม่มีใครนี่ อะไรอ่ะ เปียกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยลูก
หนึ่งสอง
สอง